เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง
อ่ะ
SHERBET ฟันนี่นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ฟันนี่ทำอะไรอยู่คะ
กินเคฟครับผม
กินเคฟอยู่อร่อยไหมคะ
แย่งไม่อร่อยแต่แย่ง
แย่งแย่ง
มีกลิ่น
<laughs>
เจ๊หนูมันเจ๊
โหกับทีตัวเองแย่งคนอื่น
เอ้ยงกอ่ะทำไมงกจังอ่ะอ่ะให้ออมเล็ตให้ไหมออมเล็ตให้ป้าไหม
แฮมชีสเบิ่มเบิ่ม
เบิ่มเบิ่ม <laughs> พ่อเอ็มลักลักษณะพ่อเอ็มจะหิวนะตอนเนี้ยอ่ะพ่อเอ็มหิวไปหรือเปล่าออมเล็ตออมเล็ตให้แม่อุกินด้วยได้ไหมอุ้ยทำไมเฌอเบ็ทใจดีทำไมทุกคนใจดีอ่ะแบ่งกันกินได้ไหมแบ่งกันชิมได้ไหมออมเล็ตกับเฌอเบ็ทอ่ะแบ่งกันชิมไหมเฌอเบ็ทได้ข่าวว่าของออมเล็ตอ่ะชีสเยอะนะ
แฮมชีสของจะแบบเป็นพิซซ่าชีสน้อยกว่าหน่อย
เหรอ
โอ้ย
กินอิ่มหรือยัง แม่อูมีอะไรจะให้
เฮ้ยแม่อู้มีอะไรเฮ้ยทุกคนแม่อู้มีอะไรจะให้
แม่อูมีอะไรจะให้อ่ะ เมื่อไหร่จะหมดอ่ะ
มีอะไรครับ
นี่แม่อูใส่ถุงมาเลยนะ ใส่กระเป๋า แม่อูจุ่มมาสองจุ่มนะทุกคนนี่
อะไรอ่ะ
แต่แม่อูแกะไปแล้วนะ แม่อูได้ตัวสีชมพู แต่ว่าสองคนยังไม่รู้
คอเนื้อคอ
อยากดูไหม
จะบอกนะว่าลาบูบูเหรอ
ไม่ใช่ลาบูพ่อเอ็มไม่เอาแล้ว
ลาบูบูยังได้ไม่ครบเลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวของออมเล็ตแม่อูซื้อมาให้เขาหนึ่งตัวนะเขาอยากได้สีขาว
อ๋อเหรอ โอ้ยังไม่ได้
อ่ะพ่อเอ็มมา
โอ้ยโห
อ่ะให้พ่อเอ็ม ให้พ่อเอ็ม
อุ้ย
ให้พ่อเอ็มเกะดีกว่า
เอามัน
แล้ววันในระหว่างที่รอสองคนนี้กินอิ่ม พ่อเอ็มลองแกะมันมาแกะมาดูไหม หรือว่าเปิดอันนี้ก่อนดีอะ
เออ
แต่มันแต่ <laughs> แม่อูพูดไม่ถูกแล้ว
อ๋อมันมี secret ด้วยคล้ายๆลาบูบูเลย
ใช่แต่ว่ากล่องเนี้ยแม่อูยังไม่ได้เปิดนะอันนี้แม่อูจุ่มมา
แล้วมันเป็นเด็ก มันเป็นเด็กผู้ชายน่ารัก
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มันใช่เด็กผู้ชายเหรอพ่อเอ็ม
Delicious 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 Bunny
มันเป็นบันนี่ เป็นบันนี่ที่แม่อูชอบมาก
อร่อยแปลว่าอร่อย กระต่ายอร่อย
กระต่ายอร่อยเหรอ
ใช่ชื่อแบรนด์
อะไรอ่ะ
ยี่ห้อ
ยี่ห้ออะไร
Unicorn Finding Unicorn นะครับ ไม่ใช่ของ Pop Mart นะ
ไม่ใช่ของป๊อปมาร์ทเหรอ
ลองแกะดูวะ
โอ้ยแต่แม่อูก็อยากดูตัวนี้นะ นี่ให้พ่อเอ็มให้
แล้วตัวนี้แม่อ้วนมาแล้วเหรอ
แม่อูจุ่มมาพ่อเอ็ม
ไหนดูการ์ดหน่อยสิ
ทุกคนรู้จักไหมคะ
เฮ้ยแม่อ้วนได้สีชมพูเหรอ
ใช่แม่อูโคตรดีใจเลยอ่ะ แต่มันไม่ใช่ตัว secret นะ
อ๋อ แต่เพิ่มอ่ะเอาเอาเนี่ยอยากได้อะไร เดี๋ยวเรามาดูของแม่อูก่อนดีกว่า ของแม่อูจะเป็นสีชมพูนะ
ใช่
ถ้าได้ชมพูซ้ำแม่อูร้องแน่
โหแม่อูอยากไม่ใช่พ่อเอ็มแกะเลยเหรอ
แกะเลย แกะเลย แกะให้ดูก่อนว่าไอไองานที่มันรู้รู้แล้วยังไม่
มันน่ารักนะ
อันนี้คืองานไม่ได้สมอุ้ยขนนุ่มมาก
คนนุ่ม นุ่มกว่าบูอีก
ขน ขนดีกว่าบุ้ยค่ะ
คนดีกว่าบูอุ้ยน่ารัก อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักกว่าบุ้ยค่ะ
ดูนี่ดูนี่ออมเล็ตเห็นไหม
น่ารักกว่าบุ้ยลองจับขนด้วย
อุ้ย อุ้ย
พลาสติกออก
ยังยังไม่เอาออกลูกเอาปิดไว้ก่อนลูก
เออถ้าขนดีกว่าบุ้ย
แต่แม่อูไม่ได้ให้ออมเล็ตกับเชอร์เบตนะ
มาหน่อย
แม่อูไม่ได้ให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะพ่อเอ็มอ่ะพ่อเอ็มใส่ถุงไว้
อ่าใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้
ใส่ถุงไว้ก่อนเรามาแกะ
เผื่อเผื่อเอาไปถ่ายช่องโฮเอ็มได้ด้วย
เดี๋ยวจะไปใส่ช่องออมเล็ตที่ขับด้วยนะทุกคน แม่อูจะเอามาแบ่งถ่ายสองช่องนะ แต่ว่าช่องเฌอเบ็ทเนี่ยจะแกะมาให้หมดเลย
นะไม่ว่าเอากล่องไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาเรามาสุ่มกันดีกว่า
เอาอีกกล่องมา ออมเล็ตไม่อยากไม่อยากจุ่มกันหรอ
ทุกคน
ไม่อยากดูกันหรอเมื่อไหร่จะกินเสร็จอ่ะลูก
ออมเล็ตไม่สนใจเลย ออมเล็ตน้อยใจตลอดคิดว่าตัวเองไม่เคยได้ไง
นานไปแล้วนะ เออ รอบที่แล้วก็ได้แฮร์รี่ไปบล็อก
ก็ทายผิดตัวเองทายผิดเองอะ
ใช่
มา นี่กล่องนี้นะครับนี่ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้แกะยังไม่ได้อะไรนะครับ
น่ารัก พ่อเอ็มแกะดีๆนะ
ไม่มีใครรู้ก่อนนะเอาเลยดูดิมีคนแกะยัง
พ่อเอ็ม แกะดีๆนะแม่อูจะเอาไปขายต่อ
ฟ้าหนูเราได้ตัวนี้อ่ะ
อ่ะ
เฌอเบ็
ตัวขาว
แล้วว่าอ่ะ
ทเฌอเบ็ทมือเปื้อนหรือเปล่าลูก
อ่ะ หนูเราได้ตัวขาวเราได้ตัวขาว
อ่ะทุกคนอยากได้อะไร เพิ่มอยากได้น้องวัว
แม่อูอยากได้ secret secret สีอะไรก็ไม่รู้
แล้วสี
วัวดำอันนี้วัวดำเหรอ
วัวดำวัวขาว
บ้าวัวขาว อ๋อของของเชเวตอันนี้นะ
อ่า ถ้าใครจุ่มถูกสีนะแม่อูให้ไปเลยนะ
ถ้าใครจุ่ม
โอเคไหม
เดี๋ยวเพิ่งกันน้ำไป
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนพ่อเอ็ม เดี๋ยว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 อย่าพึ่งศึกศึกชิง
อ๋อเขาเป็นที่วางเหรอ
ใช่
เท่เลย
อุ้ยทุกคนใจเย็นดิลูกมือมือเปื้อนไหม
มา เอาแล้วนะเอาเลยนะ
ไปเอาทิชชู่มาเช็ดมือให้เรียบร้อยก่อนค่ะทุก
เอาแล้วนะ
เอ้ยใกล้
คน
ห้ามจับห้ามจับ
เราบายบายอยู่แล้ว
ใครถูกนะ คนนั้นได้ไปนะ
ออมเล็ตเป็นสีอะไรนะพ่อเอ็ม
สีวัววัวเทา
เขาเขาอยู่ที่ขาว
ออมเล็
วัวเทา
วัวดำ
ตวัวเทา
นี่
วัววัวดำ
วัวดำ
ของมันบัวขาวเชเบตบัวขาวเอ้ยของ
แม่อูได้ secret พ่อเอ็มเอาสีอะไร
เรียกมาบัวขาวไง
พ่อเอ็มเอาบัวขาว น้องเฌอเบ็ทอะ
เอาเสื้อสีขาว
เอาคนละวัวดิป๊า
ก็ไม่มีใครได้เลย
ของคนแล้ว
ป๊าเอาอะไร
ของเช
มันคนละวัวจะแม่
ของเชเบ
แม่อู
จะไปเอานี้
ตอันนี้ไม่ใช่วัวของเชเบตอะของพ่อเป็นเป็นบัวขาว
แล้วพ่อเอ็มอะ อ๋อออมเล็ตวัวดำแม่อู secret นะ
นี่เขียนไม่ได้หรอก
เออถ้าเป็น secret นะแม่อูไม่ขายแล้วนะ
นี่เขียนไม่ได้หรอก นี่เขียนไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ย ถ้าเป็น secret ทำไงอะพ่อเอ็ม
ขายร้านแทน
โอ้พ่อเอ็มทำยับหมดเลย
ไม่ไม่มีคัตเตอร์อะดิเละเลยอะ
เละเลยอะไม่เป็นไร อะ ไม่เป็นไรค่ะ
มันเป็นกาวอย่างดีไง
เฮ้ยขอดูหน่อยพ่อเอ็ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีถุงบอกสีด้วยเหรอเอ้ยของสีเดียวกันแล้วแล้ว
พี่ก่อนพี่ก่อน
ไม่
ดูการ์ดไหม
ดูการ์ดก่อน
ไม่รู้
เฮ้ยดูการ์ดมันก็รู้ดิห้ามดูการ์ดไม่เอา
ดูการ์ดดูการ์ด อะเอาแกะเลย แกะเลยพ่อเอ็ม
ห้ามค่อยเอาการ์ดดันไว้ก่อนไม่ต้องไม่ให้เอาการ์ดออกมา
พ่อเอ็ม
ตื่นเต้นไหม
พ่อพ่อเอ็มไม่เอาถุงออกมาล่ะ
เอาถุงออกมาอยู่เดี๋ยวการ์ดมันหล่นออกมาไงเขาก็รู้แต่
อ๋อ
อะอะเออป๋าปิดการ์ดไว้ละอย่าเพิ่งนะ
อยากได้
การ์ดนะเลยนะ
ค่อยปิดการ์ดไว้ก่อน
นี่นะคะมันก็จะเป็นตัวเท่าบูเลยนะ
นี่นี่ฟังฟังเสียงการ์ดก่อน การ์ดอยู่ในนี้
มีการ์ดด้วยนะ เฮ้
เอาแล้วนะ
ย
เอาแล้วนะ
เฮ้ยตื่นเต้น
เอาเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไหมจับผลก่อนไหม
เหมือนครั้งที่แล้วใช่ไหม
ใช่
จะเป็นของใครเนาะ
มันหนูแน่
เอามือเข้าไปจับเอามือเข้าไปจับ
ของใครเนาะ
ขนนิ่มไหมขนนิ่มไหม
ๆนี่น่ะ
เอาแล้วนะพร้อมยัง
ออมเล็ตตื่นเต้นไหม
สามสองหนึ่ง
ถ้าเป็น secret ทำไงดีอะพ่อเอ็ม เป็น secret ทำไงอะ
เอา
โอ้ โอ้ โอ้
อุ้ย
เฮ้ย
ซ้ำ
สีชมพู
เอ๋แหละซ้ำ
ซ้ำไม่มีใครได้นะครับ อันนี้เราจะเอาไปขาย
ไม่เอา
ไม่เอา
ต้องเอาไปขายแล้วทุกคนเพราะมันซ้ำมาพ่อเอ็ม
เอาไปขายครับเราเอาไปขาย
พ่อเอ็ม
มันซ้ำอะ
ลองเอามาดูอีกตัวให้เพื่อนๆดูเลย
ตาไม่เขียน
โอ้สุ่มยังไงให้มันซ้ำอะ
ซูมยังไงให้มันซ้ำก่อน
ก็เนี่ยซ้ำกันเนี่ย
โอ้ยชีวิตเนาะเนี่ย้พ่อเอ็ม
โอ เซ็งเลย
เราจะเอาตัวไหนเลือกเอาสักตัวหนึ่ง
ดูก่อนดู
นี่ทุกคนมันซ้ำกันนะคะ เนี่ย
เอาไม่เข้าเอา
แต่งานเขาก็ดีนะไม่มีตำหนิไม่เบี้ยวไม่อะไรนะ
ดีมาก ดีกว่าน้องบู้อีกนะพ่อเอ็ม
เออ งานมันน่ารักอะ
น่ารักไหมออมเล็ต
ไม่ต้อง
อันนี้หูงอ เอานี่กัน นี่หูเลี้ยว
เอาไหน เออ หูเลี้ยว อันนี้หูตรงแล้วอันเฌอเบ็ทไม่แย่งไม่เอามือลูกเปื้อนนะลูก
เอาอย่าแย่งนี่ เอาไปขายเอาไปขาย
อันไหนมันมาจากกล่องไหนป้าหรือป้าจำได้ไหม
อันนี้ไม่รู้สรุปเราเอาไปขายนะ
เอาไปขายออมเล็ตขา
อย่าอย่าจับ มือกินเค้กมานะ
นี่นะ
แกะพลาสติกออกไหม เฮ้ยแล้วอยู่ดีๆก็ดึงไป
อุ้ยทำไมเฌอเบ็ทแย่งแบบนี้
โอ้ยแล้ว
แล้วจะ
อ่ะ
มือก็เคฟอยู่ว่า
ไปถืออยู่ด้วย
เฌอเบ็ทอ่ะ
อ้าว เอามาขอกินคำนึง
เก็บเก็บไปขายไปขาย
ที่พี่แวนหนูจะของเกียวว่านอะ ไม่แม่กินแล้วต่อไป
สุ่มแล้วราคาตกแล้ว
ราคาตกแล้วสีชมพูสองตัวได้คิดได้ไงเนี่ยแม่อูเนี่ย
เซ็งเลย
โอ้ย ดวงไม่ดีเลยอ่ะ
แม่ค้าหยิบอะไรมาก็ไม่รู้
โอ้ทำไมดวงแบบเป็นแบบนี้อ่ะ
ดวงเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาสุ่มไข่สุ่มอะไรเซ็งเลย
แล้ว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 ถ้าสมมตินะมีใครใครเอาเรื่องสีชมพูอีกนะได้ไปเลยไหม
ก็ไม่เป็นไรไง แม่อูก็ขายตัวหนึ่งเก็บไว้ตัวหนึ่งไงออมเล็ต
จบจบคลิปนี้จบเซ็ง
เนาะ เซ็งมากตัวไหนของเราคะตัว
กินน้ำดีกว่า
ฟ้าตัวไหนของเรา
ตัวนี้ครับ
นี่ของเราเหรอทำไมหูมันเอียงอ่ะ
มันเหมือนกันเลยครับ
ไม่ไม่ตัวนี้หูเอียงหรือเปล่าพ่อเอ็ม
ไม่เยี่ยงครับผม
แม่จ้าอีกแล้ว
อ๋อ มันมีเหล็กอยู่ข้างในล้วน
ได้มันดัดได้สวย
เนี่ยดูดิเนี่ยถ้าจับไปถ้าจับอย่างนี้นะดูดิเพื่อน
เออ เออ มือน้องเฌอเบ็ทสกปรกมากเลยดูดูดิ กินหมดยังคะ โอเคนะคะสำหรับเปิดเปิดเอ่อคลิปสุ่มน้องบันนี่ของเราวันนี้นะคะแม่อุก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
คลิปสุ่ม เซ็ง เซ็ง
ฝากกดไลค์กดแชร์
กินน้ำก่อน
กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมไปดูช่องออมเล็ตคิดขับด้วยนะคะ จะมีกล่องสุ่มตัวนี้เหมือนกันนะคะ
เออไม่รู้เขาแกะตรงก้นพ่อมันแกะผิด
บ๊ายบายค่ะ ไม่เป็นไรพ่อเอ็ม.